พี่เก่งครับ พี่เก่ง พี่เก่งกินขาไก่ไหมครับ
เออเออ โอ้ กำลังหิวพอดีเลยว่ะถ่ายแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวไปเอาของก่อน ใช่ละขาไก่
อ่ะนี่ครับพี่เก่งขาไก่
เอ้า ขาไก่แบบนี้บ่ ไอ้นึกว่าจะเป็นขาไก่ย่างขาไก่ทอด
ครับ
เฮ็ดจังไดบัดนี้ไอ้อุตส่าห์เอาข้าวเหนียวมาพร้อมเลยนี่ โอ้ย
กินเลยครับ
ตำส้มก็กำลังสั่ง มันสิกินนำกันจังไดมันกินบ่ได้
กินได้พี่เก่ง จับยัดเข้าปากก็กินได้แล้วอร่อยด้วย
โอ้ย จบแล้วไอ้ว่าสิแหนไก่อยู่ว่าอู้ว่าสิแหนขาไก่แซ่บๆอยู่แหม ตำส้มก็สั่งมาแล้วโอ้ มันบ่ใช่เลยเนาะมันบ่ได้โอ้ย
อะไรอ่ะ ก็ขาไก่ ก็ขาไก่